สวัสดีครับ ด้วยกับช่อง ZeroTwo กันอีกแล้ว คลิปที่เมื่อวานมันเฉยๆ โอเค โอ้ คุณพระ โอเค ทำคลิปไม่ใช่ว่านั่นเฉยๆ
เกี่ยวข้าว
โอ้ ช้าจัง คลิปเริ่มมีปัญหาแล้วเนี่ย โอ้ย เข้าใหม่กัน โอ้ย อัดเกมนี้ก็ได้นะ มันมีเกมไหนให้อัดแล้ววะ ROV ก็ต้องอัปเดตอีก เปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วกัน อืม ลองคลิปนี้หน่อย
คนไม่ให้อยู่อะเข้าใจไหม
ก็ปิดคลิปวันนี้นะครับ บ๊ายบาย